นครสวรรค์ ดินแดนต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีอดีตอันยาวนาน และเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญ ในการทำศึกสงคราม ในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งมีนามเดิมว่าเมืองพระบาง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองชอนตะวัน เนื่องจากตัวเมืองตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา และหันหน้าเมืองไปทางทิศตะวันออก หลังจากนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองนครสวรรค์ แต่ชื่อที่ถูกเรียกและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีก็คือ เมืองปากน้ำโพ ซึ่งสันนิษฐานได้สองประการคือ เพี้ยนมาจากคำว่าปากน้ำโพเนื่องจากเป็นจุดรวมหรือเป็นปากแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน ที่ได้โผล่มารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา หรือเหตุอีกประการหนึ่งก็คือในอดีตมีต้นโพได้ขึ้นอยู่ตรงปากน้ำนี้ ชาวบ้านจึงนิยมเรียกว่าปากน้ำโพ นอกจากนั้นยังนิยมเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองสี่แคว ซึ่งหมายถึงเมืองที่มีแม่น้ำสี่สายอันได้แก่แม่น้ำปิง วัง ยม น่าน ซึ่งไหลมาบรรจบรวมกันลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทย ถือได้ว่าเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงคนไทยทั้งชาติ นครสวรรค์เป็นสวรรค์บนดินที่เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ปกป้องคุ้มครองให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์ อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขและหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่ชาวนครสวรรค์และศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศให้ความเคารพเลื่อมใส ก็คือ หลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร ผู้ที่ได้รับการกล่าวขานว่า เป็นเฉกเช่นเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ วัดศรีอุทุมพร ตั้งอยู่ณเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ที่ เก้า บ้านวังเดือ ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายภาคสี่ มีที่ดินที่ใช้ในการตั้งวัดจำนวน สิบหก ไร่ สองงาน เก้าสิบสาม ตารางวา พื้นที่ในการตั้งวัดนั้นเป็นที่ราบลุ่ม สภาพแวดล้อม เป็นที่นา และมีหมู่บ้านล้อมรอบ โดยมีพระครูจ้อยจันทสุวัณโณ เป็นผู้ดำเนินการ และปกครองวัดมาตั้งแต่แรกเริ่ม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย แปดสิบห้า ชาวบ้านมักจะเรียกวัดนี้ว่าวัดวังเดือตามชื่อหมู่บ้านมาแต่เดิม ในอดีตนั้นมีอาคารเสนาสนะอาทิเช่น อุโบสถ ศาลาการเปรียญ และกุฏิสงฆ์เพียงสี่หลังเท่านั้น ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีพระภิกษุสงฆ์เข้าจำนำพรรษา ปีละประมาณ สิบสาม รูป และสามเณรประมาณ สี่ รูปในสมัยนั้น ต่อมาหลวงพ่อจ้อยได้ซื้อที่ดินของนางสาวสุพรรณีและนางสาวราตรีเกตวิริยะการ เพิ่มขึ้นอีก หก ไร่ สาม งาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับโฉนดที่ดินเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และได้ทำการสร้างเสนาสนะต่างๆขึ้นอีกมากมายจนถึงปัจจุบันคือ พระอุโบสถจำนวนหนึ่งหลัง ศาลาการประเรียนจำนวนหนึ่งหลัง กุฏิสงฆ์จำนวนหกหลัง โรงเรียนพระปริยัติธรรมจำนวนหนึ่งหลัง ศาลาธรรมสังเวชจำนวนหนึ่งหลัง ฌาปนสถานจำนวนหนึ่งหลัง หอสวดมนต์จำนวนหนึ่งหลัง และหอระฆังจำนวนหนึ่งหลัง ในปัจจุบัน วัดได้มีการจัดสร้างมณฑปและหอไตร โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเศษ โดยทางวัดได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงร่วมถวายเงินแก่ทางวัด เพื่อเป็นการสร้างมณฑปและหอไตร ยังความปลาบปลื้มมาสู่คณะสงฆ์และประชาชนเป็นล้นพ้น ในปัจจุบัน วัดศรีอุทุมพร มีพระใบฎีกาสมศักดิ์ปัญญาธโร ศิษย์เอกหลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส หลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ หรือนามเดิม จ้อย ปานสีทา ชื่อจ้อยนั้นมาจากภาษาพื้นบ้าน เรียกว่าจ่อย ซึ่งแปลว่าผอม หลวงพ่อจ้อย เกิดเมื่อวันอังคารที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ณ บ้านดอนหวาย ตำบลพรวงสองนาง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี เป็นบุตรของพ่อแหยมและแม่บุญ ปานสีทา มีพี่น้องร่วมบิดามารดาหกคน เป็นชายสามคน เป็นหญิงสามคนคือ คนแรกได้แก่ นางทองดี จัดเกษกร คนที่สอง พระครูจ้อย หรือหลวงพ่อจ้อย คนที่สาม พระภิกษุสิงห์ คนที่สี่ นางแต๋ว เกตวิริยะการ คนที่ห้า นางหนู เหล่าเขตกิจ และคนที่หกคือ พระภิกษุสุเทพ หลวงพ่อจ้อย จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดดอนหวาย อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี จากคำบอกเล่าได้กล่าวว่า หลวงพ่อจ้อยในวัยเยาว์นั้น ท่านมีอุปนิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตน ว่านอนสอนง่าย ชอบความยุติธรรม ขยันขันแข็ง เอาการเอางาน จนกระทั่งคนในหมู่บ้านพากันยกย่องเชิดชูกันว่า ท่านเป็นคนขยันประจำหมู่บ้าน วัยเด็กท่านจะต้องตื่นแต่เช้า เพื่อนำควายออกไปไถนาก่อนใครเสมอ นอกจากความขยันขันแข็งแล้ว ท่านยังเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบว่องไวกว่าเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกัน เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว และมักจะทำงานก่อน และเลิกทีหลังเสมอ รวมถึงยังไม่ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ แม้เวลาพักนั้นท่านก็จักตอกเหลาไม้ เพื่อที่จะนำมาสานเป็นตะกร้า เป็นกระบุง ตามวิถีชีวิตของชาวบ้านท้องถิ่นทั่วไป หลวงพ่อจ้อยตั้งแต่วัยเยาว์ มักจะมีอุปนิสัยเมตตากรุณา ไม่นิยมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีครั้งหนึ่ง พี่สาวน้องชายของท่าน ได้ไปจับกบจับปลา เอามาขังไว้เป็นจำนวนมาก ท่านก็ได้นั่งพิจารณาดู จนเกิดความสังเวชสงสาร ต่อสัตว์ที่ถูกจับมาขังเหล่านั้น ท่านจึงได้ลักเอาปลาและกบเหล่านั้นไปปล่อย โดยที่ไม่ให้พี่สาวและน้องชายของท่านรู้ เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม พวกเพื่อนๆ มักจะชักชวนกันไปเที่ยวคุยกับสาว หรือไปจีบสาวตามบ้านโน้นบ้านนี้ในเวลากลางคืน ท่านมักจะตอบไปเสมอว่าให้ไปกันก่อน แล้วจะตามไปทีหลัง แต่แล้วท่านก็ไม่เคยตามไปแม้สักทีเดียว หลวงพ่อจ้อยท่านจะไม่ชอบเที่ยว มุ่งแต่ทำงานอย่างเดียว แม้แต่ในเวลากลางคืนก็ยังจุดตะเกียงทำ รวมทั้งยังชอบสนทนากับผู้มีอายุ หรือคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้าน ในเรื่องศีลธรรมอยู่เสมอ และยังนิยมติดตามโยมของท่านไปทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดเป็นประจำ จนกระทั่งอายุได้ยี่สิบปี เหตุปัจจัยในการอุปสมบทของหลวงพ่อจ้อย เกิดจากการที่ท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก และระลึกถึงความกตัญญูต่อบุพการีที่ต้องการบวชทดแทนพระคุณบิดามารดาตามประเพณีไทย ซึ่งคนในสมัยก่อนเชื่อกันว่า เกิดเป็นชายต้องบวชเรียนเสียก่อน หากใครไม่ได้บวชเรียน เขาเรียกว่าคนดิบ ส่วนถ้าใครได้บวชเรียนแล้ว จึงถือได้ว่าเป็นคนสุข และที่สำคัญ ท่านเล็งเห็นว่าการครองเพศฆราวาสนั้นมีแต่ความวุ่นวายในเรื่องของความเป็นอยู่ บ้างก็เบียดเบียนกัน บ้างก็เอารัดเอาเปรียบ แย่งชิงสมบัติกัน กินเหล้าเมายา ขาดความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน นำมาซึ่งความเบื่อหน่าย ท่านจึงได้ตัดสินใจ อุปสมบทเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่วัดดอนหวาย ตำบลพรวงสองนาง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี โดยมีพระครูประหลัดตุ้ยเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์บุญธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์บุญตาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า จันทสุวัณโณ ซึ่งแปลว่าผู้มีผิวงามดั่งพระจันทร์ และยังถือได้ว่าท่านมีพระอุปัชฌาย์องค์เดียวกับหลวงพ่อเสน่ห์แห่งวัดสว่างอารมณ์ เกจิชื่อดังแห่งจังหวัดอุทัยธานี หลังจากทำการบวชท่านได้มาจำนำพรรษาที่วัดดอนม่วง ตำบลวังม้า อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเวลาห้าพรรษา เนื่องจากมีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่น และได้ทำการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม จนสอบได้นักธรรมชั้นตรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลังจากนั้นท่านก็ได้ย้ายไปอยู่จำนำพรรษา ที่วัดพรหมจริยาวาส อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อศึกษานักธรรมโท และสำเร็จนักธรรมโทในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และได้มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ยังวัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อศึกษาต่อ เนื่องจากท่านคุ้นเคยกับเจ้าคุณภาวนาภิรามหรือสุปวโร ที่เป็นคนอุทัยธานี และที่สำคัญท่านเป็นญาติกับหลวงพ่อจ้อย ท่านได้ไปศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับบาลี และไปเรียนพระอภิธรรม ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กับท่านพระอาจารย์เจชิน ที่มาจากประเทศพม่า ซึ่งตอนนั้นอาจารย์แนบมหานีรานนท์ก็ได้ไปเรียนอยู่ด้วย ในขณะที่หลวงพ่อจ้อยได้อยู่ที่วัดระฆังโฆสิตาราม ซึ่งมีหลวงปู่นาคเป็นเจ้าอาวาส และถือได้ว่าเป็นสายเดียวกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในขณะที่หลวงพ่อไปตั้งต้นเดินธุดงค์ที่ทางภาคเหนือลงมาตั้งแต่เชียงใหม่มาจนถึงจังหวัดนครปฐม ระหว่างนั้นได้มีการศึกษาวิชาอาคมไสยเวทต่างๆกับพระอาจารย์หลายรูป เช่น เรียนวิชาการทำตะกรุดโทน ผ้าประเจียด การทำน้ำมนต์ เกี่ยวกับยันมหาอำนาจ แก้กันคุณไสยต่างๆ และการทำบันตรีนิสิงเหกับหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นได้เรียนวิชาการเขียนลบผงอิทธิเจปัทมังพุทธคุณ และมหาราช กับหลวงพ่อฉาบ วัดคลองจันทร์ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท และได้เดินทางต่อไป เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม และได้เรียนวิชา พระคาถานะหนึ่งร้อยแปดหัวใจ ธาตุทั้งสี่ และหัวใจพระคาถาต่างๆ หลังจากนั้นได้เดินทางไปศึกษาวิชาอาคม และการทำมีดหมอเทพศตราวุธ สักกะสะวชิราวุธัง ปลายันติ การปลุกเสกเกี่ยวกับสิงงาแกะ และวิชาคาถาการทำน้ำมนต์ต่างๆ กับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้น จากนั้นได้เดินทางไปศึกษาวิชาการหุงน้ำมัน และการทำน้ำมัน รวมถึงวิชาการประสานกระดูกต่างๆ กับหลวงพ่ออิ่ม วัดเกาะหงส์ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ตลอดจนได้ศึกษาภาษาขอมลาว หรือตัวธรรม กับอาจารย์คำพา ที่เป็นฆราวาสที่เรืองวิชาทางภาคอีสาน ซึ่งได้เดินทางมายังจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อจึงถือโอกาสเล่าเรียนวิชาอาคมต่างๆ วิชาที่โดดเด่นที่สุดก็คือ การทำน้ำมนต์ด้วยการจุดเทียนสองเล่ม เพื่อแก้อาถรรพ์ ปัดรังควาน ปัดเสนียดจันไร และอุบาททั้งหลาย ซึ่งตำราทั้งหลายเหล่านี้ หลวงพ่อได้มอบให้พระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาทโร รองเจ้าอาวาสในสมัยนั้น เป็นผู้เก็บรักษาต่อไป ต่อมา เมื่อชาวบ้านได้เล็งเห็นถึงความลำบาก ในการทำการอุปสมบทของกุลบุตร ว่าจะต้องเดินทางไปทำการอุปสมบทที่อื่น ที่มีระยะทางไกล และพระภิกษุสงฆ์ต้องทำสังฆกรรม เช่นต้องลงอุโบสถในวันพระสิบห้าค่ำเป็นกิจวัตร ชาวบ้านจึงได้ปรึกษาหารือกันว่า คิดว่าจะสร้างพระอุโบสถ แต่ยังขาดท่านเจ้าอาวาส จึงได้ระลึกถึงหลวงพ่อจ้อย และได้พากันเดินทางไปนิมนต์หลวงพ่อจ้อยที่วัดระฆังโฆสิตาราม โดยมีโยมทายกสุวรรณเกศวิทย์ ซึ่งเป็นนักบวชที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์มาก่อน รวมทั้งยังได้ชักชวนทายกคนอื่นๆ โดยมีทายกทิม ทายกขัน ทายกจ้อย และชาวบ้านอีกส่วนหนึ่ง หลวงพ่อจ้อยเมื่อเล็งเห็นความลำบากของญาติโยม จึงเกิดความเมตตา รับปากว่าจะมาเป็นเจ้าอาวาส แต่ใจจริงนั้นท่านไม่ได้ต้องการเป็น แต่เป็นเพราะเห็นแก่ส่วนรวม และจะได้กลับมาอยู่ใกล้โยมพ่อโยมแม่ ซึ่งท่านทั้งสองนั้นก็มีอายุมากแล้ว จึงได้เดินทางมารับตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นต้นมา หลวงพ่อจ้อยเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดศรีอุทุมพร หลังจากเข้ารับตำแหน่งแล้ว ท่านได้ทำหน้าที่ปกครองพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งมีจำนวนไม่มากนักในสมัยนั้น ประมาณ สี่ถึงห้า รูป พอออกพรรษาก็ลาสิกขากันไปหมด จึงเหลือแต่เพียงหลวงพ่อจ้อยรูปเดียว กับเด็กวัดอีก สิบถึงยี่สิบ คน หลวงพ่อก็จะช่วยสอนหนังสือให้กับเด็กวัดเหล่านั้น ให้รู้จักระเบียบวินัย ในระหว่างนั้น วัดยังไม่เจริญเท่าที่ควร มีป่ารกร้างเป็นจำนวนมาก จึงได้อาศัยเด็กวัดและชาวบ้านใกล้เคียง มาช่วยกันขุดล้างถางพงต่างๆและพยายามอบรมสั่งสอนชาวบ้าน ให้มีศีลธรรม ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน
ท่านเป็นพระที่มีอุปนิสัยเรียบง่ายสมถะ นะเรียกว่า ความเป็นอยู่ ก็ง่าย ฉันก็ง่ายนอนก็ง่าย นะ ทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีจิตที่มุ่งมั่น นะ ทำเอาจริงเอาจังจริงจังจริงใจกับเรื่องการทำงานเนี่ย แล้วก็เรียกว่าเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตา นะ เป็นพระที่ถ่อมตัว นะไม่ยึดติดกับเอกลาภ ไม่ยึดติดกับยศถาบรรดาศักดิ์ นะอยู่ในลักษณะที่สมถะ เรียกว่าทำให้คนอื่นทำ แต่จะมาทำให้ตัวท่านเช่น นะจะมาจัดงานวันเกิด นะเรียกว่าจะมาทำอะไรกับท่านเนี่ย ตัวท่านเองไม่ทำ
หลวงพ่อจ้อย ท่านเป็นพระนักพัฒนา ที่ได้รับการกล่าวขาน ในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการพัฒนาทั้งในส่วนของวัดและชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักธรรมเป็นตัวเชื่อมอาทิเช่น โครงการพัฒนาชุมชน และก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆอันได้แก่ พระอุโบสถ สร้างเหมืองฝาย สร้างอาคารเรียนวัดศรีอุทุมพร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สร้างกุฏิกรรมฐาน การรับบริจาคที่ดิน เพื่อตัดถนนสายลาดยาวสู่บ้านผาแดง สร้างศาลาการประเรียน การชักชวนชาวบ้านบริจาคเงินและแรงงานสร้างฝายหลายแห่ง ระบบสาธารณูปโภคต่างๆสะพานข้ามคลองวังประเทือง และลำเหมืองผาแดง นอกจากนั้นยังได้ชักชวนชาวบ้าน ปลูกสวนป่าหน้าเขาหลวง ซึ่งที่ดินที่ได้มาทั้งจากการบริจาคและการซื้อจากราษฎร เพื่อเป็นสวนป่าสมเด็จย่า เก้าสิบ พรรษา ทำการขุดอ่างเก็บน้ำเขาแก้วเขาหินเพลิง หน้าสำนักปริวาสกรรม มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท สร้างหอสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยการบริจาคของศิษยานุศิษย์จำนวน หนึ่งล้านสองแสนบาท และการสร้างศาลาอเนกประสงค์ หน้าสำนักปริวาสกรรม มูลค่า เก้าล้านบาท การจัดสร้างอาคารทรงงานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แม้ว่าจะสู่วัยชรา ก็มิได้เป็นอุปสรรคสำหรับการปฏิบัติภารกิจของท่านแต่ประการใด อันจะเห็นจากผลงานที่ท่านได้กระทำมากมาย หลวงพ่อมีคติข้อหนึ่งที่ว่า เวลามีค่ายิ่งสำหรับชีวิตฉัน
ท่านไม่ปล่อยเวลา นะให้เปล่าประโยชน์ ก็คือท่านจะต้องทำงานแม้แต่ว่ากลางวันเนี่ย นะท่านใช้เวลาของท่านเช่นท่าน ไปพัฒนาขุดเหมืองขุดคลอง ทำถนนหนทาง นะ ท่านก็ไป แม้แต่เวลาจำวัดกลางวันเนี่ยท่านยังไม่จำวัด ท่านคอยดูแลสอดส่องงาน นะกับคณะญาติโยม จนกระทั่งเช้ายันเที่ยงเที่ยงยันบ่าย แล้วถึงจะกลับมาวัด นะเมื่อกลับมาวัดแล้วแทนที่ จะพักผ่อนก็มารับญาติโยมในช่วงค่ำเมื่อรับญาติโยมเสร็จแล้วก็ พักผ่อนก็ยังไม่หลับนอนเก็บโน่นเก็บนี่ในห้อง ทำอยู่อย่างนั้นกระทั่งว่าที่นอนที่ว่าเรียกว่าสมถะคือที่นอนท่านเนี่ยที่จำวัดเนี่ยนะ ท่านก็ทำงานจนกระทั่งมันง่วงแล้วมันก็หลับเองก็คือตรงนั้นนะคือที่นอนท่านนี่สมถะตื่นขึ้นมาก็ทำต่ออีก คือไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์เช่นแกะสังฆทาน เช่น ซักสบงจีวรอะไรท่านท่านทำของท่านเอง นะท่านไม่ได้ใช้พระรูปอื่นๆหรือญาติโยมทำให้เลย อันนี้คือสมถะแม้แต่นอนก็ นอนง่ายๆนะจำวัดง่ายๆไม่มีที่นอนอันโก้หรู ในห้องนี้มีแต่เก็บของเก็บผ้าสบงจีวรเก็บเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเนี่ย เก็บไว้เต็มไปหมด ไม่ได้สั่งสมอย่างอื่นไว้เลย นะแม้เวลาฉันสมถะ ท่านก็จะฉันอย่างตามมีตามได้ ไม่ฟุ้งเฟ้อ นะไม่โก้หรูเรื่องการใช้วัตถุสิ่งของในการฉัน เช่นถ้าไปพัฒนากลางทุ่งนา ท่านก็ฉันที่ทุ่งนา นะ บางทีก็ฉันบนรถ นะคือไม่ปล่อยวันเวลาให้เปล่าประโยชน์ล่วงไป
หลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ มีปฏิปทาที่สำแดงให้ปุถุชนได้เห็น ได้สัมผัสอย่างชัดเจน ถือว่าเป็นปูชนียชน อันควรแก่การเคารพเลื่อมใสศรัทธา ซึ่งกล่าวสรุปได้คือ หลวงพ่อเป็นพระนักพัฒนา หลวงพ่อเป็นพระนักสังคมสงเคราะห์ หลวงพ่อเป็นพระยอดกตัญญู หลวงพ่อเป็นพระนักปฏิบัติธรรมะ หลวงพ่อเป็นพระนักปลุกเสก หลวงพ่อเป็นพระแท้ หลวงพ่อเป็นพระนักสู้ หลวงพ่อเป็นพระนักเสียสละ หลวงพ่อเป็นพระพรหมของลูกศิษย์ หลวงพ่อเป็นพระอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หลวงพ่อเป็นปูชนียบุคคล ของบรรดาศิษยานุศิษย์ และหลวงพ่อยังเป็นเข็มทิศบอกทางชีวิตแก่ศิษย์อีกด้วย หลวงพ่อจ้อยเป็นพระเกจิที่ทรงภูมิในด้านคาถาอาคมและไสยเวท อันเป็นที่ประจักษ์และเลื่อมใสของศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อจากทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งวัตถุมงคล และเครื่องรางของขลัง ของหลวงพ่อ ที่ได้จัดสร้างขึ้นมากมายนั้น ล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์และแฝงด้วยเสน่ห์แห่งมนต์ขลังอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อได้สัมผัสเห็น
พอหลวงพ่อจ้อยนี่ท่าน เป็นพระเกจิอาจารย์ นะที่มีครูบาอาจารย์ที่เรียกว่า ขลัง เท่าที่จำได้แล้วก็ท่านเคยพูดพูด อย่างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่ นะ เทพศาสตราวุธก็คือมีดอาคม นี่โดยวัตถุมงคลนะ แล้วก็วัตถุมงคลรุ่นต่างๆเนี่ยท่านก็ทำสมัยก่อนนี่ท่านปลุกเสกองค์เดียว นะ โยมก็เคยเล่าว่าท่านท่านปลุกเสกของนี่ เข้ากรรมฐานนี่เก้าวันสิบวันเชียวนะแต่ว่าฉันเองก็ไม่เคยเห็นแต่ว่าฉันมาทัน ทันเห็นกับตาเลย นะเรียกว่าทันเห็นท่านทำพิธีปลุกเสกเนี่ยสามวัน สามวันเลยปิดห้องไม่ออกเลยนะ นี่เห็นกับตาสามารถ รับประกันได้พูดได้เต็มปากเลยว่า ท่าน เก่งมากเลยสามวันนี่ถ้าอย่างเรานี่ นะวันเดียวก็แย่แล้วท่านอยู่นั่นสามวันก่อนออกพรรษาจำได้เมื่อปีสามหนึ่งเนี่ย นะจำได้ว่าท่านเนี่ยท่านทำได้ยังไง เพราะ ท่านปฏิบัติธรรมขั้น นะ ต้องได้ขั้นหนึ่งที่สามารถ ไม่ทานอาหารไม่ฉันอาหารอยู่ได้ นะ เข้าพิธีกรรมฐานปลุกเสกองค์เดียวด้วยนะ นะท่านก็ วัตถุมงคลท่านก็ เป็นที่เลื่อมใสด้วยอานุภาพของพุทธคุณธรรมคุณ
ตลอดระยะเวลาที่หลวงพ่อจ้อย ดำรงอยู่ในพระพุทธศาสนา ท่านได้ปฏิบัติตนเป็นทั้งผู้ให้ ผู้สร้าง และผู้อุปถัมภ์ค้ำชูบวรพระพุทธศาสนา ไม่เคยคิดถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง คิดอยู่เสมอว่าจะทำอย่างไรให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดี มีอาชีพสุจริตและเป็นคนดีของสังคม ปณิธานของหลวงพ่อ ที่ท่านได้ตั้งไว้นั้น ประสบความสำเร็จไปแล้วมากมายเป็นคุณาปการต่อประชาชน ศิษยานุศิษย์และลูกหลานมากมาย เจ็ดกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ เกิดอาพาธขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ที่ร้านข้าวสารบุญมาพาณิชย์ซึ่งเป็นบ้านของหลานสาว พระใบฎีกาสมศักดิ์ปัญญาธโร อดีตรองเจ้าอาวาสพร้อมลูกหลานและศิษยานุศิษย์จึงได้นำหลวงพ่อจ้อยส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ รวมเป็นเวลา หก เดือน ซึ่งอาการในขณะนั้นมีแต่ทรงกับทรุดลง สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลวงพ่อจ้อย ได้ปรารภกับลูกหลานและศิษยานุศิษย์ว่าอยากที่จะกลับไปวัด ด้วยความสงสารหลวงพ่อจ้อย จึงได้ไปขออนุญาตนายแพทย์ผู้ทำการรักษา นำหลวงพ่อกลับมาพักฟื้นที่วัดโดยมีรถของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์มาส่ง เช้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลวงพ่อจ้อยท่านต้องการจะไปสมุทรปราการเพื่อไปพักผ่อนที่บ้านของเสี่ยหนึ่ง แต่เมื่อไปถึงอาการของหลวงพ่อจ้อยกลับทรุดลงมาก จึงได้นำหลวงพ่อจ้อยส่งโรงพยาบาลเปาโลวชิระปราการจังหวัดสมุทรปราการ ระหว่างการรักษา ระยะเวลารวม ยี่สิบเจ็ด วัน อาการของหลวงพ่อก็มีการทรงตัวและทรุดสลับกันไป แพทย์ผู้ให้การรักษา ลงความเห็นว่าควรส่งตัวหลวงพ่อจ้อยไปทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลที่สะพานควาย กรุงเทพมหานคร สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลวงพ่อได้รับการดูแลจากคณะแพทย์โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลเป็นอย่างดี จนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แพทย์ได้แจ้งว่า หลวงพ่อนั้นมีอาการช็อกและมีอาการที่น่าเป็นห่วง สามสิบสี่ วันต่อมา คณะแพทย์ ลูกหลาน และศิษยานุศิษย์ได้ลงความเห็นที่จะพาหลวงพ่อกลับวัดตามความต้องการของหลวงพ่อจ้อย ซึ่งท่านปรารถนาดังเช่นผู้สูงอายุทั่วไปที่กล่าวว่า ถ้าจะตายก็ขอให้ไปตายที่บ้านดีกว่า เช้าวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แพทย์ได้นำหลวงพ่อกลับวัด โดยรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เมื่อหลวงพ่อจ้อยถึงวัดศรีอุทุมพร เครื่องช่วยกระตุ้นส่วนต่างๆก็หยุดทำงานทันที ท้องฟ้านั้นก็พลันเปลี่ยนเป็นสีอันสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นที่แปลกประหลาดแก่บรรดาศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมาก ที่ทราบข่าวและมารอรับหลวงพ่ออยู่ที่วัดในขณะนั้น และเวลานั้นเองเป็นเวลาเดียวกับที่หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ได้ละสังขารลาจากบรรดาลูกหลานและศิษยานุศิษย์ที่เคารพเลื่อมใสในตัวหลวงพ่อจ้อยอย่างไม่มีวันกลับ แต่หากซึ่งปฏิปทาและบรรดาคุณูปการ ที่หลวงพ่อได้กระทำไว้ จะยังคงอยู่ให้พึงระลึกและเป็นที่กราบไหว้บูชาตลอดไปชั่วกาลนาน ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญอย่างเที่ยงแท้ คือเงาติดตัวตราตึงแน่นอยู่นาน ตามแต่บาปบุญแล ก่อเกื้อ รักษา